ท่านเพื่อนเศรมิกะทั้งหลายและบรรดาท่านโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็จะขออธิบายความเป็นมาของปะโสดาบันทั้งนี้ก็เพราะว่าตามที่อธิบายมาแล้วสองคืนนั่นเป็นวิสัยของพุทธจริตแต่ว่าท่านผู้ใดมีจริตเป็นพุทธจริต ก็สามารถจะจำมาไปปฏิบัติเป็นประโสดาบันเลยเลยทั <c oughs> <c oughs> ้งนี้เพราะว่าท่านี่มีนิสัยเป็นผู้ทธจริตเป็นคนฉลาดอยู่แล้วแต่ว,ว่าองค์สมเด็จพระประทีตแก้ว <c oughs> ก็มีความห่วงใยบรรดาท่านพุทธบริษัทท้งหลายที่มีจริตอื่นนอกจากนั้นเช่นราคาจริตโทสาจริต โมหะจริตวิตกจริตสัทธาจริตเป็นนั้นว่าคำอธิบายที่ผ่านมาบรรดาท่านที่มีจริตทั้งห้าอย่างนี้ยังไม่สามารถจะก้าวเข้าสู่ความเป็นประโสดาบันได้ตงนี้ก็รปะว่าต้องรับคำอธิบายกันก่อนเนื่องด้วยความฉลาดไม่สม่ำเสมอกัน วันนี้ก็อยากขอพูดให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเข้าใจความจริงความเป็นประสูดาบันนี้มีความสําคัญอยู่ที่ศีลถ้าหากว่าทุกท่านมีศีลบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องกล่าวน้อมไปถึงการเคารพในพระราตนารัยรนรายนี้เพราะว่าศีลมาจากพระราตนตริยนทั้งสามประการ การที่เป็นผู้มีศินบริสุทธิ์ก <c oughs> ็แสดงว่าเป็นผู้เป็นผู้เข้าถึงพระธัตนตรัยอยู่แล้ว <c oughs> ดังนั้นสิ่งของท่านหลายจึงบริสุทธิ์วันนี้ก็มาขอย้ำกันว่าการที่สินจะบริสุทธิ์นั้นต้อาศาัยอะไรเป็นพี่เลี้ยง สินจะบริสุทธิ์ได้ตามที่กล่าวมาแล้วในสิกขาบทท้งหา้าบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจะเห็นว่ามีเมตตากรุณาเป็นสำคัญถ้า <c oughs> มีเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ครบถ้วนเป็นอนุสินบริสุทธิ์ฉะนั้นความจริงมเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ยังมีเพื่อนอีกสองเป็นฝ่ายสนับสนุน <c oughs> นั่นก็คือมุตุตากรเบขามุตุตาได้แก่ความอ่อนโยนของจิตหรือจิตมีอารมณ์ไม่ฉาริสยาบุคคลคนใดเห็นใครเขาได้ดีพรอยินดีกับความดีนั้นนี่ประการหนึ่งเราการที่สีก็ได้แก่อุเบขาความวางเฉย คำว่าเฉยในที่นี้ก็หมายความนั้นว่าไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเมื่อกฎของกรรมมันเกิดขึ้นนี่ความจริงตามตำราท่านบอกว่าไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อนแต่นั่นเป็นจริยาและนิสัยของโลกิยชนสำหรับที่พูดกันอยู่นี่อาตมาพูดกับท่านปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบัน <c oughs> ก็ต้องพูดกันคนในชั้นกับโลกียชนสำหรับอุมเบกขามีอาการวางเฉยจากกฎของกรรมที่ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาความแก่ปรายกฏก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาความตายจะเข้ามาถึงเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะต้องขอย้อนต้นเีตสัสกนิดว่าศีลที่จะทรงยืนได้เพราะอาศัยพรมีหารสีนั่นก็คือหนึ่งมีเมตตาความรักรักทั้งตัวเรารักทั้งบุคคลอื่นรักทั้งสัตว์ในตว์ฉน <c oughs> รักทั้งเกียรติยศะศักดิ์ศรีของบุคคลอื่นรักสิทธิเขาบุคคลอื่นไม่ละเมิดสิทธิเขาบุคคลคนใด นี่เป็นตัวเมตตาความรักนี่กรุณาความสงสารเห็นคนกลนลดีเห็นสายกคนลนดีที่เพืีองพรำม,มีความทุกข์ขายแกรนเดือสิ่งใดก็ตามเราพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาจิตใจของเราก็พร้อมตามนั้นเป็นปกติมุทุตาจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่้าดเสียไข่ มีอารมณ์ชอบส่งเสริมความดีของบุคคลอื่นบุคคลนั้นจะเป็นใครก็ตามชาติเดียวกันหรือคนละชาติอยู่บ้านเดียวกันหรืออยู่คนละบ้านเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นศัตรูกันก็ตามไม่มีความหมายจะเป็นอะไรก็ช่างในเมื่อเห็นเขาได้ดีเราก็รอยยินดีกับความดีของเขา สำหรับอุเบกขานั้นถ้าว่ากันไปตามเรื่อง <c oughs> ในความเป็นบรสงด,ดาบันก็หมายความว่ามีความวางเฉยในขันห้าเป็นสำคัญถือว่าขันห้ามีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นเรารู้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติเราจำได้ และต่อไปมันก็มีการสลายตัวไปในที่สุดเราเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สนใจจริยาอย่างนี้คิดว่านี่มันเป็นธรรมดาของขันห้าขันห้ามันเกิดมาเพื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ฉะนั้นเมื่อมันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา การป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นการรักษาโรคถือว่าเป็นการระงับปฎิธนา,าเวลาจะตายเกิดขึ้นมาถือว่าเป็นเรื่องปกติมีอารม์ใจไม่หวั่นไหวมีความภูมิใจว่าเราได้ทำความดีแล้วขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่ <c oughs> มีนรกเปรตอสุรกายสติเรชานทั้งหมดอย่างนี้เราไม่ไป ดินแดนที่เราจะพึงไปก็คือมนุษย์หรือว่าเทวดาหรือว่าพรหมต <c oughs> ังนนี้เพื่ออะไรเพื่อความดีเราส่งอยู่แล้วคือคุณพระรัตนตรัยตามสามรายการได้กัคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ <c oughs> อย่างนี้เรามีครบบริบูรณ์ อย่างคนที่นึกถึงของคุณพระพุทธเจ้าแม้แต่ชเวลาเด็กน้อยอย่างท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตรท่านไม่เคยสร้างความดีทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาพระไม่เคยไหวในเวลาที่ใกล้จะตายท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสนาเพียงเดียวเดียว ตายแล้วท่านไปเกิดบุนสวรรค์้นเทวโลกท่านดาวดึงสเสถทวโลกมีความสุขใน <c oughs> อย่างท่านราชาเทวธีตาเป็นหญิงที่ประกอบ้ริความจนไม่เคยบำเพ็ญกุศลใส่เข้าตอกเข้าว่าตอใส่บาทพระมหากษัริย์เพียงครั้งเดียวแล้วนึกถึงความดีของพระมหากษัริย์ที่เรียกว่าสังขารุสติกรมฐทาน สำหรับท่านมัณฑกุณฑลีเทพบุตรจัดเป็นผู้ทานุสติกรรมฐานท่านใส่บาทเพยงครั้งเดียวกลับไปกระท่อมถูกงูกขัดตะกัดตายท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชันดาวดึงสเทวโลกมีความสุข <c oughs> สำหรับพระธรรมเราก็ถึงแล้วคือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้า คนที่มีความเชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนก็องค์สมเด็จระสมาสัมพุทธเจ้าจะว่าแต่คนเลยแม้แต่สัตว์ใดฉานเชียงข้างข่าวห้าร้อยตัวฟังเสียงพระสวดอภิธรรมไม่รู้เรื่องว่าเป็นธรรมะแต่พอใจในเสียงตายแล้วเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึง ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พบพประสาริบุตรบวชแล้วไม่นานนักก็เป็นพระอรหัตผลน, <c oughs> นี่เป็นอนุว่าคุณธรรมความดีดังสามประการได้กับคุณพระรัตนตรัยเราเข้าถึงแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของเราการตายของเราย่อมไม่ไปอบายภูมิเราพอใจในความดีของเรายิ่งไม่หวั่นไหวในความตายและยิ่งไปกว่านั้นปัญจเวหรห้าประการคือศินห้า เราสามารถระงับได้แล้วเป็นปัจจัยไม่ลงอบายภูม์นี่เป็นอันว่าเรามีความชุ่มชื่นใจไม่หนักใจในด้านสังขารุปเปขายานในเวขาข้อสุดท้ายของพรมวิหารสี่แต่ว่าสังขารุปเปขายานสำหรับประโสดาบันนี้ทรงไม่ได้มากนัก เป็นเพียงมีความรู้สึกว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นของธรรมดาแต่ว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ยังมีความรักสวยสดงดงามงดงามตามปกติของปุถุชนแต่ว่ากําลังใจของตนดีกว่าปุถุชนที่เข้าถึงคุณพระรัตนาตรายัยโดยสามปรก,การนี่ระดดาท่านพุทธบรัสทุกท่าน การที่จะส่งศีลให้บริสุทธิ์ถ้าเราระวังแต่ศีนก็เห็นจะต้องเหมือนกับจับปูใส่กระดงหรือว่าเราไล่จับหลิง <c oughs> เพราะว่าสภาพของใจมันดีไม่พอ <c oughs> ก็ต้องหาเครื่องครอบคือหากรงขังสินเข้าไว้กรงเรียขังสินได้นั่นก็คือพบไมวิหารสี เรามีความรักเรามีความไม่ตาสงสารกรุณาความสงสารรักด้วยสงสารด้วยเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ทรมานเขาไม่ได้ใครแยกล้าฆ่าคนที่รักใครจยกล้าฆ่าคนที่สงสาร <c oughs> เห็นจะหาไม่ได้ในโลกนี่การที่จะรักจะทโมรั์ของเขาถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารจาของทรัพย์ เราก็คงไม่สามารถจะทำได้เหมือนกันนี่หากว่าเราจะไปยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นหรือคนที่อยู่ในปกครองของบุคคลอื่น <c oughs> โดยการละเมิดโดยการมสมิมชาจาร์เราก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรารักเราสงสารบุคคลนั้นว่าจะเสียหายเพราะเรานละรักและสงสารผู้ปกครองของเขาว่าจะต้องเกิดความเสียใจน้อยใจ จะมีความขุ่นข้องหมองใจในเมื่อเราเข้าไปละเมิดนี่เป็นอันว่าเรามีความรักความทุงสารเราทำไม่ได้อ่าน,นี้สำหรับข้อที่สี่คือการบุษาวาาก็ดี <c oughs> การพูดคำหยาบก็ดีพูดส่อเสียดยุโยงส่งเสริมให้เขาแตกแล้วกันก็ดีโทดเพื่อเจิดหลือไหลเลวไหลเป็นวาจาที่ไร้ประโยชน์ก็ดี าการอย่างนี้จะมีกับเราไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีความรักเรามีความสงสารเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้คนที่เรารักเราก็ไม่โกหกคนที่เรารักมีแต่วาจาอ่อนหวานเท่านั้นที่เราจะพูดกับเขาไม่มีวาจาสามหาวควาจยหยาบ การที่อายุยงส่งเสริมให้คนรักกันเป็นศัตรูกันมันก็ไม่มีสำหรับเราเพราะเรามีความรักความสงสารบุคคลทุกคนว่าถ้าเขาเป็นศัตรูกันเขาก็มีความทุกข์มีแต่วความรั้ร้อนนี่สำหรับการที่จะพูดเพื่อเจอเหรือไหลเป็นวิจาหยาบคายทำให้ความสะดุ้งสะเทือนใจใเกิดแก่บุคคลอื่น ก็ไม่มีกับเราซึ่มีความรักความสงสารในบุคคลนั้นการดื่มสุราบานก็ย่อมไม่ปรากฏเพราะเราสงสารตัวเองด้วยสงสารบุคลคลในครอบครัวด้วยว่าจะต้องสูญเสียทร,รัพย์สินที่นำมาซึ่งเป็นเหตุให้เป็นประโยชน์จากทร,รัพย์นั้นให้สูญเสียไป,ปเปล่าหรือไม่เช่นนั้นไอ้เจ้าเล่าทุลายาฝิ่นมันก็จะพาเราเข้าคุกข้าตารา,า,าง เป็นเหตุให้คนอื่นเขาเยยบย้ว่าเราเป็นคนขี้เล่าขี้ยาไม่มีศักดิ์ศรีไม่เป็นไม่เป็นที่สงคนอยาคบค้าสมาคมว่ราคนเมาเล่าไม่ใช่คนดีคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระจินสร์รีวรมัสสะนดากล่าวว่าเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นคนทำลายความดีของตนเองนี่รวมความว่าถ้าเรามีพรหมีหันสรี ครบถ้วนศีลแล้วก็บริสุทธิ์เมื่อสันนาคมคือตรายสันนาาค,คมได้แก่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เรายึดมั่นทรงตัวอยู่และคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมครูในข้อที่ว่าศีลบริสุทธิ์มีอยู่เราก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงความเป็นบะสุามัน สิ่งของเรานั้นจะมีความมั่นคงได้ก็เพราะอาศัยพรมีหารสี่เป็นสำคัญ <c oughs> จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าบุคคลที่เป็นบระโสดาบันย่อมมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและไม่อฉาดิสัญญาบุคคลอื่นใดทีได่ได้ดีเพราะยินดีกับบุคคลผู้คคได้ดีนั้น ยิ่งไปกว่านั้นก็มีอเบกขาว,วางเฉยเมื่อกดของกรรมและสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นที่รักของตนจะต้องสูญหายไปเพราะเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจอาการอย่างนี้มีตัวอย่างจะยกตัวอย่างมาแบบง่ายๆสักรายเดียว <c oughs> แล้วก็จะขอนำมากล่าวแต่โดยย่อไม่ใช่พิสดานเพราะเวล,ลาจำกัด ตัวยอย่างที่บรรดาท่านพุตมบริษัทเห็นอยู่เสมอได้แก่พน,นงังนางวิสาขามาหาอุบาสิกานางวิสาขามาหาอุบาสิกานี่เป็นประโสดาบันจิตใจ้นนางนั้นเต็มไปด้วยความเกื้อกูลเต็มไปด้วยเมตตาความรักกลุ่นาความสงสาร จะเห็นได้ว่าในการครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตามารทรงสมเด็จประทับอยู่ที่พระคันธคุดีใ <c oughs> นวันหนึ่งนาวีสาขาได้อารัธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดไปฉันพระตาหารที่บ้านวันนั้นเป็นเอิญเวลาที่จะถึงเวลานิมนต์เมื่อเอิญฝนตกใหญ่ สมัยนั้นบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายมีผ้าสามชิน้นคือสบองหนึ่งจีวรหนึ่งสังฆาติหนึ่งมีผ้าวิเศษก็ได้แก่อังสะเป็นผ้าซับในแล้วก็ผ้ารัดแปรคตแทนเข้มขัดเวลาเดียวกันนั้นปรากฏปรากฏว่าฝนตกจัดบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายเห็นเป็นโอกาส พระประมาณเราสองพันรูปก็พากันอาบน้ําตามใจขามหาวิหารเพราะเป็นวิหารใหญ่เวลาอาบน้ำท่านก็แก้ผ้าด้กันทุกองค์เป็นเวลาสายแล้วนาวิสาขาต้องใช้คนใช้ให้เวทนิมนต์พระปรากฏว่าเมื่อคนใช้ไปถึงเห็นพระแก้ผ้าอาบน้ํากันเป็นแถวเข้าใจว่าเจรลกคือพวกขี้เปอย จึงดีกลับมาบอกกับน,นาวิสาขาว่าที่วิหารไม่มีพระมีแต่พวกอเจลกชีเปลือยเท่านั้น <c oughs> นาวิสาขาก็ทราบว่าพระคงจะอาบน้ํากันเพราะมีผ้าสามผืนถ้าสบองเปียกก็ไม่มีสบองนุง่งเพราะมีสบองผืนเดียวมีจีวรตัวเดียวมีสังติตัวเดียวเมื่อผลหายแล้วนาวิสาขาก็ใช้คนใช้ไปใหม่ เราะว่าเวลานี้พระกลับมาแล้วเธอจงไปก็ปรากฏว่าคนใช้กลับไปคราวนี้ฝนหายพระนั่งในในมหาวิหารผมภ้าก่อนเรียบร้อยนานจึงเข้าไปบอกแกพระอนนท์ว่าถึงเวลาหารแล้วขอได้โปรดประเดียงพระให้ไปรับประตาหารได้เมื่อองค์สมเด็จไปจอมไตรพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ท่านหลายฉันประตาหารเสร็จ นาวิสาขาพระอาศัยมีความไม่ตาในพระมีความสงสารในพระที่มัมมีผ้าน้อยเกินไปเรื <c oughs> ่องนี้ขอพรในองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้หม่อมฉันแล้วขอให้พระได้มีโอกาสรับผ้าวันศกรษาคือผ้าอาบน้ำฝนได้เป็นชิ้นดีสี่ที่เป็นผ้าสำหรับครองคือเป็นผ้าอาธิฐานองค์สมเด็จพระพิชิตธมายก็ทรงอนุมัติ นี่จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นพระโสดาบันนะมีจิตประกอบด้วยความเมตตาปราณีและประกอบ้วิเหตุผลไม่ใช่เมตตาปราณีประเภททรงเดชใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาในคราวหนึ่งในคราวว่าพิธีพิพสูจชาวปาถามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งแต่ก่อนเข้าบรรษา ถึงวันเข้าบรรสาแล้วแต่ยังไม่ถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วยิงพระเกลว่างทางพอเอรเบสาก็รีบเดินทางมาน้ำค้างตามใบหญ้าใบไม้ก็เปียก <c oughs> เมื่อเธอก็ต้องใช้ผ้าเปียกๆเ,เพราะมันมีชุดเดียวเมื่อถึงพรพ้พระเจ้าแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนนั้นนาวีสาขานั่งอยู่ที่นั่นด้วย เห็นพระเปียกทั้งหมดถามได้ความชัดว่าเดินมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษามาเวลานี้เข้าพรรษาแล้วก็มาเวลาเข้าพรรษาต้องพักระหว่างทางออกพรรษาก็รลีบมาผ้าผ่อนทอดสบายไม่มีลัดกเพราะมีผ้าอ,อยู่สามชิ้นจำกัดนาวิสาขายังขอผ่อนองสมเด็จพระสมรัสมมาสัมพุทธเจ้าว่าเวลาออกพรรษาแล้วเขอโอาโก็มีโอกาสได้ทอดกระถิน คือพระจะได้รับผ้าตรายจีวรจากบรรดาทายกอุมบาสกอุมบาสิกาดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงได้มีพระพุทธฎีกาอนุญ,ญาตว่าเมื่อออกพรรษาแล้วตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ถึงกลางเดือนดิบสองเป็นเวลาหนึ่งเดือนขอใบรรดาพระสงฆ์รับผ้าพระกฐินนัทานแก่บรรดาพิสุกับมรรดาทายกทายิกาที่มาถวายได้ ็นพ้ออากกะถินที่เขากล่าวว่าสําคัญที่จะไกลคร,รองไกลอื่นๆไม่สําคัญนั้นไม่จริงความจริงสําคัญทุกกลมีอน,นิสงส์เท่ากันเพราะยิ่งตวายได้ทั้งวัดยิ่งดีพระพระจะได้มีใช้สม่ําเสมอกัน <c oughs> นี่การนําเรื่องนี้มาเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังก็จะได้จําเป็นตัวอย่าง ว่าท่านได้เข้าถึงความเป็นปรสนาบรรณหรือกําลังจะเข้าถึงความเป็นปรสนราบรรณจะต้องทรงพรมิหารสี่เป็นปกติเมื่อทรงพรมิหารสี่แล้วก็เป็นปัจจัยให้ศีลบริสุทธิ์ด้วยทรงมิหารพรมิหารสี่เป็นปัจจัยระงับโทสะและพยาบาทถ้าไม่โทสะและพยาบาทคลายตัว แล้วก็พรหมีอันสี่เป็นปัจจัยให้คนใจดีพอใจในการให้ทานแล้วก็ทานตัวนี้เป็นปัจจัยตัดโลภะคือความโลภทำให้จิตใจของท่านดีเป็นประสงดาบันมีอารมณ์บริสุทธิ์ผุดฟองไม่มีความโลภคือปรารถนาในการยื้อแย่งเขาพอใจในการหาได้ดยสัมมาอาชีวะฉะนั้นขอบรรดาท่านพระโยคาวาจรนั้นหลาย ที่กำลังสนับอยู่จงปรับกำลังใจของท่านให้ดีตามนี้นี่การเข้าสู่ความเป็นประสงดาบันจะเห็นว่าเป็นของไม่ยากไม่มีอะไรลำบากที่บรรดาท่านพุทธบริษัทที่จะต้องหนักใจนี่มองดูเวลาสำหรับจะพูดการคืนว่าหมดใส่แล้วต่อแต่นี้ไปของบรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะนั่งอยู่ก็ตาม จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ควบคุมกำลังใจของท่านให้เป็นไปตามคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเพื่อสุขวาวัสโกใช้อารมณ์คิดเป็นสำคัญเมื่ออารมณ์คิดมีเหตุมีผลทรงใจดีแล้วจิตใจของบุค้งหลายก็จะมีความผ่องแผ้วทรงความเป็นประสงค์ดาบันได้ง่าย เวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องพักคำอธิบายขอทุกท่านจงทรงกำลังใจของท่านในป็นสมาธิและพิจารณาไปตามกระแสพระสธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้จิตใจจะได้มีความสุขเข้าถึงวิพิานต่อไปตามการตามสมัยตามเวลาที่ท่านต้องการสวัสดี